ให้นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง PepperChacha นะคะ ชาจะมาเปิดตัวสัตว์เลี้ยงใหม่ล่าสุดของชานะคะ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนี่ยเขาจะไม่เหมือนบายู จะไม่ใช่แบบเรียกแล้วมา มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยทาซานเขาเป็นลีเมอร์นะคะลีเมอร์ไม่ใช่ลิงนะ เป็นตระกูลลีเมอร์เลย ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ ทาซานคือ ring tail lemur นะคะ ก็คือลีเมอร์ที่มีลักษณะมีหางเป็นเหมือนวงแหวน เวลาเขาเดินหางเขาก็จะตั้งแล้วก็โค้งแบบนี้ตลอด ห้องที่ชาอยู่ตอนนี้มีทั้งกรงทาซานมีทั้งกรงบายูนะคะ มันก็จะแบบเสียงตีกันไปหมด แต่ว่าชากำลังจะทำบ้านใหม่ก็คือเดี๋ยวตรงสนามหญ้าชาจะเอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งนะคะ แล้วก็ทำเป็นออฟฟิศของอาชา แล้วก็บ้านหลังเนี้ยที่เป็นออฟฟิศอยู่จะทำให้เป็น My s u l e x y สัตว์เลี้ยงของชาเลยก็จะมีแมวมีหมา มีลีเมอร์ มีลิงนะคะ ทาซานทำอะไร เปิดตัวทาซานนะคะลีเมอร์มองอยู่ก็ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ชาไปเที่ยวที่แอฟริกามานะคะ ไปสวนสัตว์ชื่อว่า World of Birds เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหมมาแล้วเขาชอบให้เกามาก ใช่ไหมเขาชอบเสียงนี้ นี่เสียงชานะแต่เสียงเหมือนเขาเลยชอบเกามากนะคะ ถ้าเกาเนี่ยเขาจะอยู่นิ่งเลย แต่ว่าอย่างที่บอกเขาเรียกไม่มา โอเคคือชาไปเที่ยวเซาท์แอฟริกากับพี่เลโอ แล้วเราก็ไปสวนสัตว์กันนะคะ แล้วก็มันมีกรงหนึ่งที่มีลีเมอร์และลิงกระรอกแบบบายูอะอยู่ด้วยกันเลย แล้วเขาก็แบบน่ารักมากคือเต็มกรงเลยนะ ถ้าใครติดตาม TikTok น่าจะเห็นนะคะ ก็ชาชารู้สึกว่าอยากได้ลีเมอร์ ตอนนั้นนะนานละหลายเดือนมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ลอง search เมืองไทยไม่มีหาไม่เจอไม่เป็นไรช่างมัน มันดูเป็นสัตว์ป่ามากๆ มันไม่น่าจะเลี้ยงได้ก็เลยแบบยุบความฝันไป จนกระทั่งฟาร์มมาโมเสสผู้น่ารักนะคะ หรือว่าพี่อยู่โพสต์รูปลูกลีเมอร์2ตัวชาก็แบบ ลีเมอร์มีแล้วหรออะไรเงี้ยบอกขอซื้อได้ไหมขายไหมอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกกับพี่เขาไม่ได้ตั้งใจจะขาย พี่เล็กเจ้าของฟาร์มคือเพิ่งนำเข้ามานะคะ แล้วก็มีพ่อแม่แล้วก็มีลูก2ตัวที่เขาโพสต์รูปเนี่ยแหละแล้วชาก็แบบอ้อนวอนขอเถอะนะชาอยากเลี้ยงมากชาอยากเลี้ยงมากเลยเพราะว่าชาอยากให้เขาอยู่กับบายูนะคะอ้อนวอนอยู่นานมาก ในที่สุดเขาก็ยอมให้ชาไปรับทาซานมานะคะ แต่ว่าชาไป2รอบเขาอยู่มหาชัย ซึ่งชาอยู่พัฒนาการตัดใหม่มันไกลกันมากนะคะ คือรอบแรกที่ชาไปชาแค่ไปดูเขาก่อนว่าชาแบบชอบนิสัยเขาไหมชอบลักษณะเขาไหมเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่แปลกไม่มีข้อมูลที่ไหนไม่มีคนเลี้ยงอ่ะที่ทำคลิปออกมา ซึ่งมันก็เลยแปลกใหม่ก็เลยอยากไปเจอก่อน ไปเที่ยวฟาร์มเขาด้วยตอนนี้เขามีลิงใหม่เยอะมากทุกคน ถ้าใครชอบลิงนะคะ ฟาร์มนี้คือแนะนำเลยคือแบบหลายสายพันธุ์ไม่เห็นว่าเขาจะเลีย และลิ้นเขาจะสากเหมือนแมวทุกคน วันที่ชาไปเขามี2ตัวใช่ไหมมีตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายทาซานเป็นตัวผู้ชาย ซึ่งตัวผู้หญิงอาจจะตัวโตกว่า พี่เขาจะขายตัวผู้ชายให้กับชานะคะ วันที่ไปเจอเขาไม่มาหาเลยคือน้อยมาก เรียกว่าเราไปหยิบเขามาดีกว่า แต่ข้อดีคือเขาไม่กัดไม่แหวงกัดเลยสัตว์ทั่วไปทุกตัวถ้าเราไม่รู้จักเขาเราไปจับเขาหยิบมาอะไรเงี้ยเขาจะแบบมีหันหลังกลับมาแหวงกัด หรืออาจจะงับหรืออะไรก็ตามแต่ลีเมอร์ไม่อ้าปากเลยชาเลยคิดว่ามันเป็นสัตว์ที่ไม่น่าจะกัดไม่น่าจะดุร้าย แล้วพี่โลก็บอกว่าไปคิดก่อนไหมแล้วก็โอเคกลับไปคิดนะคะ เสร็จอีกรอบหนึ่งอ่ะก็ไปหาเขาเพื่อไปรับเขาใช่ไหมทาซานใช่ไหมใช่ไหม เขา sweet มากเลยนะคะ เขาก็ติดคนประมาณนึงแต่ว่าด้วยนิสัยเขาอะเขาไม่ใช่สัตว์ที่เรียกแล้วมาไม่เหมือนบายูบายูเขาจะมาเกาะเรามาอยู่กับเราเลยเนี่ยแต่เขาจะมาอยู่แบบนี้นะคือแบบชอบให้เกาอันนี้จะนิสัยคล้ายๆอาบูอาบูบูก็คือแบบจะมาเมื่ออยากมาเหมือนกันชอบให้เกาชอบให้เราแบบ service เขาแล้วหลังจากที่ชาชาไปดูชาชาก็กลับบ้านมาคิดนะคะประมาณ2วันก็ไปรับเขาเราก็ทาซานกลับมาระหว่างทางก็คือร้องร้องร้องไม่หยุดเขาจะเหมือนหมานะเวลาแบบแยกจากในที่ที่เขาคุ้นเคยแล้วแม้จะเป็นแค่ไม่กี่วันอะที่ใหม่มันก็น่ากลัวเสมอนะคะเราก็พาเขากลับมาบ้านแล้วเขานิ่งมากนิ่งไม่เหมือนตอนอยู่ที่นั่นตอนอยู่ที่นั่นคือเขากระโดดแบบไปหมดทั่วทุกที่เลยนะคะพอมาถึงบ้านเขาก็นิ่งใช่ไหมแล้วชาก็สั่งกรงมากรงอันนี้เป็นของมีเคเจสนะคะชาชาเนี่ยใช้ทั้งของบายูแล้วก็ของทาซานแล้วของทาซานจะเป็นไซส์ L คือไซส์ใหญ่เพราะว่าอะไรเขาจะตัวโตเท่าหมาปอมทุกคน ไม่รู้เท่าไหร่อะแต่รู้ว่าตัวโตมากอะอันนี้คือ4เดือนนะตัวโตกว่าบายูอีกอะเนี่ยเขาก็จะกระโดดเล่นแบบนี้นะคะจะได้ยินเสียงบุบบุบบุบแกรงแกรงอะไรตลอดเวลาช่วงแรกอะตอนที่เขามาอะไร ช่วงแรกตอนที่เขามาเขาไม่มาหาเลยทุกคนคือเขากลัวแหละเหมือนแบบสัตว์ทั่วไปเราต้องรอให้เขาชินกับบ้านกับสิ่งแวดล้อมกับเราก่อนแล้วช่วงหลังอ่ะเขาจะเริ่มมาหาชาคือชาจะชอบมานั่งในห้องนี้บ่อยก็คือมาตัดคลิปมานั่งเล่นมือถือมาแบบปล่อยทาซานบ้างบายูบ้างนะคะเขาก็จะเริ่มมาหาเหมือนเริ่มชินซึ่งตอนนี้เขาจะเข้าหาชามากกว่า มากกว่าพี่เลโอดีใจมากเพราะทุกตัวรักพี่เลโอมากอย่างบายูนี่คือลูกพี่เลโอเลยนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีพี่เลโอเขาก็จะเอาชาเพราะเขาไม่มีทางเลือกแต่ว่าทาซานเนี่ยเขาจะค่อนข้างกลัวพี่เลโอพี่เลโอน่าจะตัวใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ได้มาหาเขาบ่อยนะทาซาน no ทาซานกับบายูเขากินเหมือนกันนะคะชาชาก็เลยแบบโอเคที่จะเลี้ยงเขาเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตยากขึ้นดูสิทาซานไม่เอาเขาเป็นสัตว์กินพืชกินผลไม้นะคะผักบุ้งผักทุกอย่างที่คนกินได้เนี่ยเขาสามารถกินได้ของโปรดเขาคือผักบุ้งกล้วยปั่นและก็ชีสแท่งชีสแท่งเนี่ยเป็นขนมแมวที่ชาชาซื้อมาจากเกาหลีซึ่งทุกคนชอบหมาแมวลิงลีเมอร์ทุกคนชอบหมดเลยนะคะทาซานอยู่ในคลิปเหมือนอาบูบูเลยอะตอนนี้นะคะบายูกับทาซานก็คือกินมื้อเหมือนกันเดะก็คือเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ค่ำก่อนนอน มื้อกลางคืน4 ทุ่มนะก็จะให้ทานอาหารแท่งของมาซูรินะคะซึ่งของทาซานอ่ะจะกินเป็น leaf eater หรือว่าสัตว์ที่กินพวกพืชใบไม้อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็บายูกินของ Primate นะคะ Primate Biscuit ก็คนละสูตรแต่ว่าหน้าตาเหมือนกันเลยเป็นแท่งๆ เขาชอบมากทั้งคู่เลยนะคะซึ่งโชคดีมากเพราะมาซูริบางบ้านอ่ะเขาไม่ชอบทาซานนี่ชาชาเลี้ยงเหมือนลิงเลยนะแต่คืออย่างที่บอกว่าเขาไม่ใช่ลิงนะคะด้วยความที่อาหารการกินเขาเหมือนกันมันเลยเลี้ยงง่ายเวลาการนอนก็เหมือนบายูนะคะก็คือตื่นกลางวันแล้วก็นอนตอนกลางคืนเหมือนคนด้วยและก็ชื่อทาซานมาจากไหนเนี่ยตอนนี้เขาตัวเล็กไง4 เดือนหัวพังขนาดนี้ถ้าเป็นตัวใหญ่คอพับนะเนี่ยน่ากลัวแต่เดี๋ยวชาจะทำห้องให้เขาห้องแมวปัจจุบันห้องเนี้ยเดี๋ยวจะกลายเป็นห้องทาซานนะคะนี่คือกล้วยปั่นนะคะ ข้อดีคือเขาตัวไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเลยและมือก็ไม่มีเล็บด้วยนะคะมือจะเหมือนบายูก็คือเนื้อเหมือนเนื้อคนอะและเล็บก็จะอยู่ข้างบนเวลาเขาเกาะเราเขาจับเราอะเราจะไม่เจ็บไม่เป็นรอยเพราะว่าเขาไม่ได้มีแบบเขี้ยวเล็บกรงเล็บนะคะชื่อทาซานมาจากไหนเขาเป็นคนเลือกเองค่ะทาซานเนี่ยคือชากับพี่เลโอก็คิดชื่อหลายชื่อมากนะคะตอนแรกคิดแบบอยากให้มันคล้องจองกับบายูเพราะว่าอยากเลี้ยงด้วยกันแบบชื่อบาลูบาซู แล้วในที่สุดอะชาคิดว่าชาไม่เคยให้สัตว์เลี้ยงเลือกชื่อตัวเองเลยก็เลยทำคอนเทนต์ใน TikTok นะถ้าใครติดตามก็จะเห็นแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูได้นะคะชาชาเนี่ยให้เขาหยิบขนมตอนที่เขามาแรกๆอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรมันจะเป็นแบบความแฟร์ที่สุดชาก็หยิบขนม3ชนิดมาแล้วก็ตั้งชื่อให้แต่ละขนมว่าเขาหยิบอันไหนอ่ะเขาเลือกอันนั้นตอนนั้นมี3ชื่อนะคะมีบาลูมีทาซานแล้วก็มีจังเกิลชอบแบบชื่อป่าๆนะเพราะว่าชาชาไปลงใน TikTok ให้คนช่วยตั้งด้วยนะคะมีทาซานมีเหมือนที่ชาชาคิดเลยอะบาลูนี่เยอะมากบาลูเขาเป็นหมีใน Jungle Book นะเมาคลีสแล้วทาซานเขาก็หยิบทาซานแล้วพี่เราก็แบบไม่ชอบงอแงแต่ว่าชาชอบตอนแรกก็แบบไม่คุ้นชินเหมือนกันเพราะมันเป็นชื่อใหม่นะคะแต่ว่าไปไปมาๆเริ่มชินแล้วเขาชอบกระโดดเล่นเหมือนบายูมากนะคะแล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ปล่อยบายูหรือเจอกันได้ยังค่ะคือเคยให้เจอแล้วครั้งหนึ่งบายูจะ attack เขาอะเราก็เลยกลัวก็เลยดึงออกตอนนั้นน่ะใส่สายจูงอยู่เพราะว่าแบบไม่มั่นใจทั้งคู่นะคะเพราะว่าบายูเขาก็โตแล้วแล้วนี่ก็เหมือนเป็นถิ่นเขาเขาก็รู้สึกหวงถิ่นด้วยแล้วก็หวงชาของพี่โลด้วยนะคะเพราะว่ามันเหมือนแบบมีคนมาแย่งความรักไปจากเราอะแล้วที่สำคัญเขาตัวเล็กแล้วเขามาเกาะบ่าเหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกันอะที่แบบเป็นใครก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีๆแบบเราไปแบบสนใจเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ให้เจอกันตั้งแต่วันนั้นที่เขาแบบบายูเข้าไปดึงทาซานแล้วก็กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยหลังจากวันนั้นก็เลยรู้ว่าโอเคอย่าเพิ่งให้เจอกันดีกว่าเพราะว่าอันตรายนะคะก็เลยเลี้ยงคนละกรงแต่กรงหันหน้าเข้าหากันนะแล้วก็สลับกันเล่นอย่างอันเนี้ยเมื่อกี้เล่นบายูไปแล้วตอนนี้เล่นกับทาซานแล้วเดี๋ยวทาซานเก็บปุ๊บก็ไปใช้ชีวิตถ้าจะกลับมาเล่นใหม่ก็ต้องเล่น2ตัวเลยเพราะว่าไม่อยากให้ใครแบบรู้สึกน้อยใจนะคะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งทาซานเขาก็เดินไปที่กรงบายูใช่ไหมแล้วบายูอ่ะก็ดึงหางมากัดแล้วฉันก็ต้องดึงทาซานออกมาคือแบบคือบายูคงหมั่นเคี้ยวอ่ะช่วงแรกๆจ้าจ้าก็เป็นเหมือนกันค่ะโดนบายูกัดหางแบบเวลาเดินผ่านอะไรเงี้ยทำไมโอ้โหน่าสงสารน่าสงสารเนาะโดนกัดหางดูดิหางสวยหางเหมือนอาบูมากใช่ไหม นั่นแหละเขาเลยยังอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะเล่นด้วยกันไม่ได้แต่คุณหมอแนะนำว่าลองพาสองคนนี้ไปข้างนอกและให้ไปเจอกันข้างนอกมันจะไม่มีการหวงถิ่นเกิดขึ้นทุกคนจะกลัวเพราะว่ามันเป็นที่ใหม่เขาจะไม่คุ้นชินใช่ไหมคะไปเริ่มต้น restart relationship กันใหม่ก็เดี๋ยวว่าจะลองทำแบบนั้นดูอยากให้มัน work มากขนทาซานนุ่มมากนะคะแล้วก็สรีระเขาอะดูดีสังเกตได้เลยว่าขาก้นหางตัวแขนอะไรเงี้ยเหมือนบายูมากการนั่งการกระโดดนะ ขนนุ่มมากเลยอะแล้วชาชาเคยใส่แพมเพิร์สกับเสื้อให้ทาซานแล้วนะเขาก็ยอมใส่เขาก็โอเคมากเลยนะคะดิ้นแล้วก็แบบบ่นนิดหน่อยแต่เขาไม่กัดเลยอะอย่างที่บอกอะออกแล้วเหรอแป๊บนึงชาถ่ายคลิปอยู่ เรามีแขกรับเชิญมานะคะ เขากำลังคิดว่าทำไมทาซันไม่ไปหาเขา
อุ้ยน่ารักจัง
ทักทาย Pepper Chacha หน่อย
สวัสดีจ้า ทาซานมาป๊าป๊าแล้ว
ทำไมทาซันไม่มาหาชาเลยอะเขากลัวพี่แน่เลย อ๋อชากำลังจะบอกว่าวันนั้นน่ะใส่เสื้อแล้วก็แพมเพิร์สให้ทาซานนะคะ เพราะว่าทาซานก็เหมือนบายูคือเขาจะแบบฝึกฉี่ฝึกอึเป็นที่เป็นทางไม่ได้จะต้องฝึกใส่แพมเพิร์สนะคะ ซึ่งใส่ไปครั้งหนึ่งเขาก็ยอมแบบโอเคเลย คิดยังไงกับนิสัยทาซานนะคะ
ยังดูโง่ๆอยู่
<laughs> แต่ลักษณะเขาเหมือนหมาเนาะ
<laughs> ยังดู ไม่มีความรู้เท่าแบบไม่มีความคิดสายตามันว่างเปล่า
ไม่เหมือนบายู
บายูสายตาเขาแบบเวลาเขามองอ่ะเราจะรู้ว่าเหมือนเขาแบบรู้สึกยังไงบ้างแต่ทาซานดูไม่ค่อยออก
ใช่
แป๊บหนึ่งนะมีคนโทรมาฮัลโหล
อุ๊ยสมิเกอร์ที่ชาออกแบบนะคะ สั่งซื้อได้ใน TikTok Shop แต่ทาซานอ่ะเขาจะไม่ใช้มือนะ ไม่เหมือนบายูบายูใช้มือจับทาซานเขาใช้ปากเลยจากลักษณะคล้ายๆหมา ไม่เข้า
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งเข้าอยู่เอาลูกไอออกมา
ว่ามันจะคิสไอไหม
โยไม่เห็นเลยไม่เห็นอะพี่เลโออ่ะเขาขี้โกงอ่ะ
หืม
โอ้
ว้าได้ภาพ
ยขี้โกงมาก คือแบบทาซานไม่หาเขาเลยต้องเอาขนมมาล่ออะ
แล้วกินขี้ตัวเองอยู่ทาซานกินขี้ตัวเอง
ไหนทาซานกินอึตัวเองจริงด้วย บายูก็เคยกินคืออึเขาอ่ะ มันจะไม่สกปรกนะ เพราะมันมีแต่อาหารที่เขากินไปนะคะ มันก็จะกินเป็นอาหารด้วยแหละเขาถึงแบบกิน แต่ว่าก็ไม่ควรกินหรอกทำไมอะกินอึอะแล้วก็มาเนี่ยอุ้ยเหมือนบูมากเลยในนั้นอะโอเคเดี๋ยวทาซานต้องเข้าบ้านอ๋อแล้วก็ราคาสิ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้ น้องจะราคาอยู่ที่ 350,000นะคะ ใช่ไหมทาซานซื้อทีก็คือหมดแรงจะก้าวไปช่วยรักฉันด้วยนะคะบายูเนี่ยชาก็จ่ายนะ แต่ก็รักพี่เลโอนะคะ แต่อย่างที่บอกถ้าไม่มีพี่เลโอก็จะรักชาเพราะว่าไม่มีทางเลือก วันนี้มาแบบ สดที่สุดนะคะเพิ่งสักเสร็จ สภาพสักของชาก็จะเป็นแบบนี้ ไปห้างก็จะเป็นแบบนี้ทำอะไรก็จะเป็นแบบนี้ ยกเว้นทำงานก็จะแต่งหน้านะคะอันนี้คือแบบปกติทั่วไป หวังว่าจะชอบน้องนะ ถ้าใครแบบอยากถามคำถามหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับทาซานหรือบายูหรือสัตว์ตัวไหนก็ได้ เม้นบอกชาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม TikTok ชาลงคลิปแบบบ่อยมากนะคะ แบบแทบจะวันละ1คลิปเลยอะ คอนเทนต์ชาเยอะมากอ๋อแล้วก็เพลงใหม่ชาใกล้จะออกแล้วนะคะ MV จะปล่อยช่วงเดือนกันยายนก็สามารถติดตามได้ใน IG ชาแล้วก็ TikTok ด้วยนะ ถ้า MV มาเรียบร้อย จะพยายามมาอัพคลิปใน YouTube อย่างสม่ำเสมอให้ได้นะคะ พยายามอย่างที่สุดอยู่ชาแบบวุ่นมาก ใครอยากสักกับชาก็ติดต่อ IG pepper.inger นะคะ ไปเข้าบ้านน้องเข้าบ้านน้องเข้าบ้าน คือตอนนี้เราจะล่อเข้าบ้านง่ายเพราะว่าเขาแบบอย่างที่พี่โรบอกเขาจะไม่ค่อยมีความคิดมากเขาอยากกินเขากิน นี่คือชีสที่เขาชอบนะคะ มันจะเป็นชีสแมวชอบใช่ไหมนี่ที่สุดเลยเนาะที่หนึ่งเลย อยากกินอยากกินอยากกินมามานี่วิธีการล่อเขานะคะ ถ้าซานออกก่อนไปอยู่นี่ก่อนโอเคอ๋อเจ็บ โอ้ยทาซานสภาพ อ่ะ นี่ชีสอยู่นี่ อ่ะ วางไว้ในกรง วางในกรงเนี่ยเขาก็จะเข้ากรงแล้วนะคะ เขาจะไม่ค่อย ทาซานกำลังโปรโมทว่าเข้ากรงง่ายไง อ๋อโอเควางไว้สองชิ้น โอเคโอเค นี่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 บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย ทาซานมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยนี่ทาซานน้อง น้องเพิ่งกินอือโอเคไปแล้วนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายทาซานเออมาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ IG ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ